ว้าวทุกคนเรามาเจอดงผักบุ้งอีกหนึ่งดงแล้วค่ะทุกคนหลังจากคลิปก่อนที่พา ทุกคนไปดูในคลิปก่อนเนาะ มื้อนี้ได้ฮักโปโปอีกแล้วพี่น้องมาเร็วมาเร็วจ้า ยอดกำลังงามเลยจ้า ไปใส่แกงส้มพี่น้องคะ ว้าวว้าวได้กินของอร่อยอีกแล้วเรา นี่แต่ยอดใหญ่ๆมุกๆพี่น้อง พะนะ โอ้ยยอดนี้คักค่ะ สุดยอดสุดยอดค่ะผักบุ้งผักบุ้ง คลิปก่อนที่เราเอาไปแกง แกงส้มพี่น้องเอ้ยเสียบคักเสียบแน่นะคะ เอาไปแกงใส่ปลาช่อนพี่น้อง แซ่บ แซ่บคักนะคะเบิ่งแน่พี่น้องตะอ่อนซ่อนคักเนาะ ในช่วงกำลังพอดีเลยจ้ะพี่น้องไป เก็บกันเลยจ้ะบัดนี้ จ้าพี่น้อง อยากให้พี่น้องเห็นน้ำนะคะ มื้อนี้ อืมพี่น้องแม่นี่ ยอดกำลังงามเลยนะคะ ยอดจังสีนี่แกงแซ่บพี่น้องตันๆแบบนี้นะคะ นี่เลยจ้า แต่แม่นนอใหม่ก็สิแม่นนอนางดินค่ะพี่น้อง กำลังพอดีกินนะคะ ผักบุ้งฝรั่งพี่น้องจ้าแกงส้มเนี่ยเอ้ยสุดยอด ยอดแดงๆแดงๆเลยพี่น้อง ยอดกำลังผุดขึ้นมา แกงส้ม ใส่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆพี่น้อง อ้าย แซ่บแบบสุดยอดค่ะ ของฟรีมีในโลก เป็นยาระบายอย่างดีเลยด้วยจ้ะพี่น้อง กินหน่อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายนะคะ แต่สำหรับรส กินได้ปกตินะคะ ผู้ใดบ่ทันเคยกินก็ ลองกินทีละหน่อยก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเป็นป่องๆเป็นป่องๆคือหน่อไผ่ คือป่องไม้ไผ่นี่เด้ค่ะพี่น้องจ้ะ นะคะเดี๋ยวลูกก็สิพาพี่น้องไปลอกเนาะ ไปลอกออก อู้ตัวนี้ใหญ่ค่ะพี่น้องใหญ่แต่ว่า สูงแล้วแต่ว่าเรายังอ่อนอยู่นะคะ นะคะ อย่างงามอลังการงานสร้างมาก เขายังอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ก็ไปลอกออกแนวนี้จ้ะ แล้วก็ทั้งในนี้นะคะกินทั้งในเพิ่นนะคะเพิ่นสิโอ้ยอร่อยจ้ะพี่น้องคะ ยาวนะคะ เราใส่ถุงลำบากเราก็สิตัดออก เพราะเพิ่นยาวเกินไปเนาะ สอง ค่ะพี่น้อง อย่างงามจ้ะ เพิ่งพูดดินขึ้นมาพี่น้อง ไปเก็บต่อกันเลยจ้ะ ตัดเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มื้อนี้มีมีดนะคะ หน่อแดงๆแดงๆกำลังพอดีเลย แดงงามๆค่ะ โอ้กอนี่หลายหนอเลยพี่น้อง นี่ กอนี่หลายหนอเลยจ้ะว่านะ พูนผุดกำลังผุดขึ้นมากำลังพอดีงามเลยเด้พี่น้องมันมีแต่หนอใหญ่ๆนะคะมีแต่หนออวบๆโอ้ยพี่น้องเอาซ้อนน้ำเลยไปห่อจ้ะ ผักบุ้งเยอรมัน มื้อนี้บ่ได้ฮักโปะเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้ฮักโปะเด้อมื้อนี้มื้อนี้มีมีดนะคะ บ่ได้ฮักโปะฮักโปะ เก็บผักบุ้งนี่ม่วนๆพี่น้องค่ะ เออ ตัดเอาคืออันหน่อไม้ฝรั่งนี่แหละจ้ะพี่น้อง โอ้เบิ่งแน่ อัน เพิ่นก็กำลังเกิด ก็หลายอยู่เด้พี่น้อง บ่ทัน พ้นดินนะคะ ไว้เก็บเที่ยวหน้าอีกเนาะ พี่น้องจ้า เนาะไม่ อืม อุ๊ย อันต้นเก่าของปีที่แล้วนะคะพี่น้อง มันแน่นี่เพิ่นเฮาแต่พุดดินขึ้นมานะคะเพราะท่านใหญ่เอาไว้เก็บเที่ยวหน้า นี่พี่น้อง เหมือนได้ยังหน่อยอยู่เลยสิจงเพิ่นไว้นะคะ นี่ พี่น้องแน่นลำบักไงโอ้ ลำยังไงเลยจ้ะพี่น้องเอาบักไง โอ้ยพี่น้องไง มันใหญ่ตอนซ่อนเนาะ พุดดินพี่น้อง เป็นแดงๆอยู่นะคะ จำนี้กำลังพอดีกินเดี๋ยวนาก็ได้อีกนะคะถ้า มาเก็บนะคะ งามงาม นี่นะพี่น้องเบิ่งให้เบิ่งด้วยนอนหน่อยๆนี่ นี่นะคะนอนหน่อยๆคนนี้ อืม นอนนี่เอาไปนั่นเอาไปนั่น นี่นะคะพี่น้องว่าได้พุดดินขึ้นมา อ๋ออย่างไง อืม น้อง สองนอเลยนะคะ อุ๊ย จ้ะ โอ้คุณนะพี่น้องทางใต้มันก็มีนะคะ เก็บผักบุ้งนี่ดีต่อใจแห้งพี่น้อง หมดที่ไงนะคะตัดเอาตัดเอาพี่น้อง ได้แล้วค่ะ โอ้ ส่งสิพ่อแกงแล้วเด้พี่น้องจ้ะ พี่น้องเก็บไปเก็บมาก็ได้กอได้หอบใหญ่หนึ่งแล้วเด้อพี่น้องจ้าพ่อแกงแล้วจ้า พอแกงแล้วพอแกงแล้วได้หลายเลยจ้ะพี่น้อง หอบกลับบ้านอีกคือเก่านะคะ กุ้งหยอดใหญ่ๆอวบๆได้แล้วจ้าพี่น้อง ได้ผักบุ้งแล้ววาน นี่ก็คือปลาผักบุ้งรสนะคะ นี่เลยจ้ะตะกี้นี้รถอยู่ในพุ่มใหม่ตรงนี้นะคะได้ผักบุ้งแล้วพี่น้องนี่ นะคะสะพายแล้วเราก็ กลับบ้านกันจ้ะพี่น้องจ้า ความสุขบ่จำเป็นต้องหรูหราอลังการจ้ะพี่น้องเพราะว่าสำหรับรถแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่อลังการของรถแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเรามีความสุขใน ในแบบของรถนะคะในแบบธรรมชาติที่เราเป็นไปเนาะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปสักก่อนด้วยจ้ะพี่น้องจ้าพบเจอกับรถได้ใหม่ในในคลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่น้องจ้ามาถึงบ้านจัดการปอกค่ะพี่น้องมื้อนี้รสสิแกงใส่แกงส้มนะคะ แต่ว่าแกงส้มมื้อนี้นี่เป็นปลาช่อนแห้งเด้อพี่น้องหรือปลาขี้โกปลาหัวขาดนั่นเองจ้าพี่น้องจ้าล้างแล้วเรียบร้อยค่ะเอาลงหม้อเลยจ้า มื้อนี้แกงส้มรสนะคะ ใส่ปลาแห้งกับรสชาติอร่อยเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ้าขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมเด้อพบเจอกับรถได้ไหมได้ในคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ขอตัวไปกินแกงส้มสักก่อนจ้า สวัสดีค่ะ